สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถสวยๆ ห้า ประตูสปอร์ต หนึ่ง คันนะครับ กับ Ford Focus สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบสาม คันนี้ผ่อน สามพันเจ็ดร้อย โดยประมาณผ่อน หก ปี รถ สอง มือจากป้ายแดงนะครับ ไมล์ สองแสน ต้นๆนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ Ford ห้า ประตูครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ รถสภาพสวย หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่ถูกใจเข้าใจนะครับ สีขาวสวยๆแบบนี้นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ มาดูรถนะครับ พวงมาลัย multifunction เซ็นล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขาย สองจุดศูนย์ ออโต้ ตัวนี้ Ford Focus Sport นะครับ ตัวปี สองพันสิบสาม นะครับ สองมือจากป้ายแดง สภาพงามมากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เงินสดจะผ่อนก็ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ผ่อนได้โดยประมาณ หก ปี ใครที่สนใจนะครับ คันนี้จัดเกินไปนู่นเลยครับ สองแสนสี่ สองแสนห้า ก็จัดได้นะครับ ถ้าอยากเหลือเงินเก็บเอาไปใช้ต่อได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบถูกต้องการันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำ ใครที่สนใจเข้าใจถูกใจก็มาชมมาเช็คมาดูรถทดลองขับนำไปใช้งานต่อได้เลยครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Ford Focus นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริง จะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับผมคัดและเช็ครถมาฝากสมาชิกนะครับ ลองพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับสำหรับใครไม่มั่นใจนะครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลในแฟนเพจแฟนคลับของ Ford Focus นะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลนะครับจากสมาชิกที่ใช้งาน รวมถึงอู่เก่งๆ ช่างดีๆ อยู่แถวไหนก็ไปศึกษาเพิ่มเติม รับรองว่าได้ข้อมูลจริงเกี่ยวกับ Ford Focus อย่างแน่นอนนะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถ สอง มือจากป้ายแดง เอกสารครบถูกต้องการันตี หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารครบขับได้สบายใจแน่นอนนะครับ มาชมมาเช็คนะครับ ใครไม่มั่นใจอย่าลืมนะครับ หาข้อมูลได้ครับสำหรับเราคัดและเช็ครถมาฝากที่เหลือสมาชิกพิจารณามาชมทดลองขับนะครับ มินบุรีครับ มินบุรี สมาชิกบ้านไกลนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็จัดไฟแนนซ์ให้ที่บ้านหรือที่ทำงานได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ไลน์ได้โทรได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายนะครับ มาชมมาเช็คได้เลย รถอยู่ในสภาพที่งามมากๆนะครับ นี่ครับ ห้า ประตูนะครับ Ford Focus Ford Sport นะครับ ช่วงล่างของ Ford ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับ มาชมดูได้เลยครับ รถขับดีขับนิ่มมากๆนะครับ สนใจมาชมดูก่อนมาเช็คดูได้ ขอบพระคุณหวังว่าสมาชิกจะถูกใจนะครับสำหรับคันนี้